เป็นลูก ไปกับลูกสาวของแม่นะ สาธุสาธุอนุโมทามิ
ตัวไหนตัวนี้นี่เลยเอาพี่น้องซองเอาเด้อนะครับ เอาเจนุก ตัวใด
ไม่นี่ หายัง นี่ก็เลขหา
ไว้นะครับมาขอโชคนะครับแม่ตะเคียนเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซีแฟนช่องแฟนเพจคนกัดช้างทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับวันนี้นะครับมีพิธีการพิธีกรรมนะครับอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นมาใหม่นะครับวันนี้เจ๊หอยก็ได้เดินทางมาขอโชคอยู่ที่ตะเคียนแห่งนี้ด้วยนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับแนวทางของเจ๊หอยงวดนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรอยู่ที่ตะเคียนที่ขึ้นมาใหม่นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดรอไว้เลยนะครับติดตามชมในคลิปนะครับผมนะครับตัวเลขจะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับเราไม่สามารถที่จะเขียนเป็นตัวเลขให้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นโชว์หน้าจอให้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามสำหรับท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกนะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม
สิเป็นจังไดจังไดนะครับมาลุ้นมาเบิ่งกันครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อ นี่เจนุกนะครับผม
ตามมาจาก อำเภอชุมพลจ้า
เอาเจนุกลุยเองเลยครับไปพี่น้องไปเมือง เจหอยนะครับจะมาเมืองว่าแม่ตะเคียนเมืองนี้นะครับเพิ่นจะให้ไปตัวใด นะครับแม่ตะเคียนเมืองนี้เพิ่นว่าชื่อว่าแม่ศรีบุญเรื่อง นะครับเพิ่นมาทำพิธีส่งมือของเสา นะเดี๋ยวเจหอยกำลังสิซื้อเด้อพี่น้อง ครับท่านผู้ชมนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ว่างลำโตเพิ่น
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณอหังวันทามิทาตุโลอหังวันทามิทาตุโตอหังวันทามิสัพพโส พุทธาธัมมาสังฆาปูเจมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรัตสีสหัสสัตสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถามุโนนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา คีกามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเจมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณสังฆบูชา คีคาลังวลังวันทังสีวารีสมหาเถรังอหังวันทามิทาติโตอหังวันทามิทาตุโลอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมิ เด้อแม่เด้อลูกมาหาเด้อ
ยายหอยเชิญแม่ไปเลย เชิญแม่ไปเพราะว่าเชิญแล้ว แม่ตะเคียนอยู่นี่จะไปอยู่อยู่นู่น เชิญดวงจิตท่านไป เดี๋ยวจอยป้าน้ำมา เอาน้ำมาเหมือนเลยถูกมาน้ำ น้ำโมพุทธายะพุทธะสัพพยามันนะพุทธะสัพพะธรรม พุทธะธรรมะ ธรรมะธรรมะปฏิพุทธะธรรมะสัพพะ เป็นลูกของเขา เอานี่ว่างเราจะเอาน้ำนี่ต้นออกให้หมดเลยน้ำหยอดล้างแตกออกให้หมดเลย
ล้างรูปออกแล้วบอกรูป
แม่น
รูปแล้ว
เดี๋ยวสูบไปเด้ สูบไปเด้
นะครับตอนนี้เจ๊หอยกำลังสื่อวิญญาณอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับแนวทางของงวดนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สำหรับงวดนี้นะครับเจ๊หอยนะครับเดินทางมาอยู่ที่ตะเคียนศรี บุญเรืองนะครับหลังจากที่ปู่สมิงพรายนะครับทำพิธีแล้วนะครับเจ๊หอยกำลังจะทำพิธีขอโชคอยู่นะครับสำหรับท่านใดเข้ามาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
แผ่เมตตา
เจ๊เป็นจังไดนี่แม่ย่าเพิ่นว่าจังไดบ่
เพิ่นดีใจ
เพิ่นดีใจ เพิ่นสิให้โชคบ่งวดนี้
ให้
บ่ได้บอกเลยบ่ตัวใด
ก็เพิ่นบ่ทันบอก
เพิ่นบ่ทันบอก อ่ารอติดตามเด้อเอา เห็นเป็นตัวใดแน่นอนนี่
เห็น
ครับสำหรับท่านผู้ชมเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาสัพเพตานันติยังพระรังอหันตานันจติสมิงพุทโธธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาถ้าจะดูดูเลขตรงนี้เด้อ
ตรงไหนครับแม่
นี่
เอานะครับผมนะครับดูเลขเด้ออุ้ย
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะอย่างพลัง
อุ้ย หาศูนย์บ่ คือยังหาศูนย์เถอะ เจ๊
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
เจ๊หอยในหัวใจคือยังอีหยังคือศูนย์บ่
ภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอหันตานันจะติเสนาระขังคันธามิสัพพโส
มีหามีสองบ่เจ๊ตัวไหน เจ๊
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง
เลขหาเลย
อรหันตานันจะเตเจนะละขังคันธามิสัพพโส
หาชัดแห้งบ่นุ่ม
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะละขังคันธามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
ตัวนี้ ในสายตาแอดมินเห็นตัวนี้เห็นหา
ได้เมตตาสเป
หาบ่เจ๊ เจ๊เพิ่นบ่
คือสอง
เปิดน้ำเลย
สองบ่
ผมเห็นสองศูนย์บ่
สองศูนย์บ่
ห้าสองศูนย์
ถ่ายเอาภาพนิ่งเลย
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์บ่
สเพพุทธา
เดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นเออตรงนั้นตรงนั้น
พระออกตาปฏิบัติจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาสเพธรรมาสเพสังฆาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสาธุสาธุบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้ปฏิบัติมาข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้ให้กับแม่นางตะเคียนสบายทิพย์ ไปกับลูกสาวของแม่นะ สาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ ตัวนี้แม่ตัวนี้นี่เลยเอาพี่น้องซองเอาเด้อนะครับเอาเจนุกเห็นบ่
นี่ค่ะจะส่งรูปให้ดู
เห็นตัวไหนเจนุก เจนุกเขามีเส้นเจหอยก็บ่เว้าเนาะเพิ่นบ่ให้เว้าบ่ บ่ให้เว้าอ่ะพี่น้องเอามึงเอาเด้อครับผมเจนุกเห็นไปตัวไหน
เป็นเหล็กหากับเหล็ก
เด็กหาก็เรียกหยัง นะครับให้เจนุกมึงให้เด้อนะครับเพราะว่าปูเพิ่นบ่ให้เว้านะครับบ่ให้เจหอยเว้าให้เจนุกเป็นผู้ซื้อให้นะครับ ตัวไหน ตัวไหน
สอง หนูให้เห็นเป็นหาสองนะหนู
หาสอง
ผมเห็นเป็นห้าสองศูนย์เนี่ย
หนูเห็นเป็นหาสองเลขหาได้เลขสี่
เออ
เลขสอง
เออ
หาสองเนาะนะครับยืนยันนะครับเด้อหาสองครับท่านผู้ชม
ผมเห็นห้าสองศูนย์นะเลย
นะครับผมห้าสองห้าสอง
ห้าสองศูนย์
สองศูนย์
ห้าสองศูนย์
ไฟยิ่ง
เป็นนี่แล้วนี่
หายัง
นี่ก็เลขหาอยู่ว่านี่ นี่ก็สอง
ห้าสอง
ห้าสองห้าเจ็ดเอาพี่น้องนะครับเจ๊หอยว่าห้าสองห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าสองก็ถือเลข
ครับเลยครับผมนะครับผมเดี๋ยวจะได้กันแนวทางจะได้เป็นแนวทางห้าเจ็ดครับผมท่านผู้ชมเป็นจะได้ก่อพอว่าหาสองศูนย์ว่าตรง
กันน้องมันพันดิ มันพันที่เกี่ยพันมือนั่นว่า มี คนนำ เพื่อนผมแล้วก็เพื่อน คนนี้นะ จัดแถวสองแถวนะครับ อันนี้ก็จัดแถวสองแถวแล้วก็พ่วง มาไล่ของหัวพ่วงมาไล่ดอกไม้สีขาวน่ะ ใส่หัว
มาตรงกันก็เลขเจ๊หอยพอดีเลย
บ้านนี้พ่อใหญ่เลยบอกว่า ให้แกนั่นไปยืนเป็นคนสุดท้ายคนที่ยี่สิบว่าซั่น แกก็เลยให้ซื้อเลยแล้วก็ซื้อไว้อยู่
หาสองศูนย์นี่
แต่ว่า ผมซื้อเป็นตัวใดบู
สองศูนย์
ซื้ออยู่
โอ้สองสองศูนย์อ่าพี่น้องนะครับเอายืนยันเด้อนะครับ ถือทางมาถือทางเราแล้วว่าซั่น
ฮะ
คันคันออกแล้วมาเลขที่ก็ออกคำนองฝันน่ะเอ้ย
มาตรงกันเลย
เออเป๊ะเลย
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบหก
หกสิบหก
หกสิบหก เลขความฝันของน้องสองศูนย์
อืมแต่ว่าผู้พี่ยิ่งผู้พี่ผู้พี่นางกับพี่ไอายโอ้พี่ชายบ่ฝันดอก
ผมบ่พันเนาะ
คันฝันทำมือแรงนี่แหละเพราะเพิ่นขึ้นจากน้ำแล้ว
เดี๋ยวตามทีหนึ่งเนาะนะครับเดี๋ยวมาตามความฝันของแม่อีกทีหนึ่งนะครับหลังจากเพิ่นขึ้นมาเทิงๆแล้วเพิ่นสิมีหยังมาปวดมาพายลูกหลานอีกบ่ ก็รอติดตามเด้อพี่น้องพิมพ์รอไว้เลย
ครับผมนะครับเจ๊นกเห็นห้าสองนะครับผมอย่างที่ผู้ชมเห็นนะครับเด้อเจ๊หอยบอกว่าคล้ายๆก็หาเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับเป็นมินบ่ได้ขึ้นกระดาษให้เด้อครับผมให้พี่น้อง จดฟังเอาตามคำเบาของเจ๊หอยและครับเจนุกนะครับผมนะครับจะได้ก็เป็นแนวทางนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเด้อ